ผมพูดเสมอว่า เราจะมีปัญหาเรื่องของค่าน้ำที่เป็นสนิมถูกไหม ค่าน้ำที่เป็นสนิมเนี่ยมันจะเป็นอันตรายอะไรที่ผมบอกว่าน้ำเป็นสนิมเนี่ยไม่ได้มีปัญหามากถ้าเราหาวิธีแก้ไม่ได้คือเติมอากาศลงไปในเนื้อน้ำไม่ได้นะครับหรือเราไม่สามารถที่จะใช้โดโลไมต์ได้เยอะๆนะครับเพราะเราอาจจะใช้แหล่งน้ำจาก ใช้น้ำจากแหล่งธรรมชาติ วันนี้จะมาให้ดูว่าจริงๆแล้วการที่น้ำเป็นสนิมเนี่ยผมถึงบอกว่าให้โดนแต่ดินกับต้นเท่านั้นอย่าพยายามให้น้ำที่เป็นสนิมโดนใบทุเรียนเราเด็ดขาด อ่ะ ทีนี้มาดูว่าถ้าน้ำที่เป็นสนิมโดนใบทุเรียนเราเนี่ยใบทุเรียนเราจะมีลักษณะเป็นอย่างไร เคยพูดเคยเล่าให้ฟังกันแล้วใน TikTok กดไลค์ด้วยใน TikTok กดไลค์ด้วยอย่านั่งฟังเฉยๆนะมันจะเหงา กดไลค์รัวๆให้หน่อยเร็ว นะครับ <coughs> ทีนี้ที่ให้ดูรูปนี้คือรูปที่ ทุเรียนใบปกติ ยิ่งทุเรียนเล็กนะยิ่งอันตรายมากวันนี้จะมาให้ดูให้ชัดๆแล้วก็ใช้กล้องจุลทรรศน์ขยายขึ้นมาให้ดู นี่คือโครงสร้างของใบทุเรียนเราที่เป็นปกตินะครับใบของทุเรียนเราที่เป็นปกติ อ่า นี่ครับลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ลักษณะใบจะเป็นอย่างนี้ ขยายขึ้นมาเนี่ยที่เราเห็นเป็นเกล็ดเป็นเกล็ดอยู่หลังใบเนี่ยที่ที่ถ้าเพลี้ยไฟเล่นงานเราเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เกล็ดที่เราเห็นหลังใบหรือที่ผมจะ อ่าที่ผมจะเรียกว่าปากใบพืชเนี่ยมันจะเกิดความเสียหายเดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าหลังจากที่ พืชใบทุเรียนเราปกติ ปากใบพืชใต้ใบจะเป็นอย่างไร นี่ซูมขึ้นมาให้ดูขยายขึ้นมาให้ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์นะครับ อ่าสามสิบเท่า เราก็จะเห็นว่า ปากใบของพืชเนี่ยมันก็จะกลมๆแล้วก็จะมีเซลล์วิ่งอยู่เห็นไหมครับเป็นเส้นๆอยู่ ปากใบพืชปกติจะต้องเป็นอย่างนี้ นี่อ่ะขยายขึ้นมาให้ดูเห็นไหมครับ เขาจะใช้ในการรับน้ำรับอาหารเวลาโทษทีครับรับอาหารเวลาเราฉีดยาเข้าไปฉีดปุ๋ยเข้าไปใน TikTok อย่าลืมกดไลค์นะไม่กดไลค์เนี่ย ไม่น่ารักนะครับ <laughs> สามร้อยเพิ่งได้สามร้อยสิบเอ็ดไลค์เองใน TikTok เดี๋ยวให้มาดูใน YouTube กันให้หมดเลย อ่ะนี่คือปากใบพืชของทุเรียนปกติ อันนี้คืออยู่อยู่ใต้ใบนะ ไม่ใช่อยู่บนหลังใบ หลังใบไม่มีปากใบพืชนะครับ หลังใบจะมีแต่ ชุดคลอโรฟิลกับแว็ก ใช้ในการ สังเคราะห์แสงปรุงอาหาร แต่การ รับสารอาหารที่เวลาเราฉีดยาฉีดอาหารเนี่ย เน้นว่าจะต้องฉีดใต้ใบเนี่ย ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่กดให้ไลค์ให้แล้วใน TikTok ขึ้นมานิดนึงแล้วพอพูดถึง ก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ รับปุ๋ยรับยารับอะไรทุกอย่าง ซึ่งจะเป็นหลักๆที่เพลี้ยมาชอบดูด เพลี้ยไฟชอบดูด เพลี้ยหอยชอบดูด ก็คืออยู่ที่ปากใบพืชนี่แหละ จะอยู่ใต้ใบนะ เพราะฉะนั้น ในกระบวนการคายน้ำนี่ก็คือหน้าที่หลักของเขาเหมือนกัน นี่ปกติจะต้องเป็นอย่างนี้ จะต้องเป็นอย่างนี้ แล้ว เนี่ยครับเขาจะเป็นอย่างนี้เลย อ่า เห็นไหม ชัดเลย ดึงขึ้นมาให้ดูแบบ ใช้กล้องอันนี้หกสิบเท่า ก็ขยายขึ้นมาให้ดูด้วยกล้องจุลทรรศน์ แล้วแล้วแล้ว มาดูครับ ถ้าค่าน้ำเราเป็นสนิม พอค่าน้ำที่เป็นสนิม พอมาโดนหลังใบเนี่ย พอมาโดนใบเราเนี่ยเห็นไหม ก้านใบก็จะดำ ใต้ใบก็จะดำ หน้าใบก็จะแหวว มันเป็นคราบตะกั่ว ถูกไหมครับ ไม่เคยทำให้ดูสักทีหนึ่ง ก็เอ๊ะ ทำไมถึงไม่ทำให้ดูสักทีหนึ่งว่า บอกอยู่เสมอเตือนอยู่เสมอว่า อย่าพยายามให้น้ำที่มีค่าสนิมเหล็กเกินเนี่ย นะครับ รดโดนใบทุเรียน เหตุผลเป็นอย่างนี้ครับ ที่ผมแนะนำตลอดว่าอย่าให้น้ำเนี่ยมันไปโดนใบทุเรียนเด็ดขาด เพราะจากปากใบพืชเราสวยๆ เห็นไหมครับ ปากใบพืชเราจะเป็นไงครับ เกิดความเสียหาย เกิดความเสียหายทันที ปากใบทุเรียนของเราจะเกิดความเสียหายทันที การรับสารอาหาร ก็จะไม่เต็มประสิทธิภาพ การคายน้ำด้วยโครงสร้างของปากใบพืชที่เป็นอย่างนี้ ก็จะ ไม่เต็มประสิทธิภาพ ไม่ตายก็จริงนะครับ แต่ทุกอย่างจะลดความสามารถลงมา อ่ะ นี่ครับ นี่เป็นเหตุผลหลักที่ผมบอกว่าไม่ควรให้น้ำที่มีสนิมเนี่ยจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับ หรือแม้กระทั่ง น้ำบาดาลก็ได้ก็เหมือนกัน นะครับ คุณเหมือนฟังอาจารย์สอนตอนสมัยเรียนเลยค่ะ <laughs> ไม่ว่าจากจากจากน้ำบาดาลเองก็แล้วแต่ หรือจากแหล่งน้ำธรรมชาติเองก็แล้วแต่ ถ้ามาโดนใบทุเรียนเรา ปากใบของทุเรียนเราก็จะเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งมันจะเกิดความเสียหาย อันนี้คือ สามสิบ เท่านะครับ เห็นไหมครับ โครงสร้างใบที่เราเห็นดำๆแบบเมื่อกี้ พอขยาย พอผมขยายขึ้นมาให้ดูเนี่ย จากที่เราเห็นดำๆแบบเนี้ย นะครับ เนี่ยเนี่ย ถูกไหม พอผมขยายขึ้นมาให้ดู นะครับ ขยายขึ้นมาให้ดู นี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ ว่ามันเกิดความเสียหายขนาดไหน อ่ะ นี่ หกสิบ เท่าขึ้นมาให้ดู เพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องสำคัญที่เราจะต้อง ให้ความสำคัญ บางคนบอกว่า ก็ไม่เห็นไม่เห็นมันจะเป็นอะไรเลย ก็แค่ใบมันดำๆ ก็แค่ใบมันดำๆ มันคงไม่เป็นอะไรมากหรอก ก็วันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับว่ามันเป็นมากไหม เทียบกันชัดๆนะครับ เทียบกันชัดๆ ระหว่าง ใบปกติ ระหว่างใบปกติ ที่ไม่โดนค่าน้ำที่เป็นสนิมรบกวน และใบที่โดนค่าน้ำที่เป็นสนิมรบกวน เห็นไหมครับว่าโครงสร้างของปากใบพืชเนี่ย จะเสียหายชัดเจนมาก จากปากใบพืชที่สวยๆ เขาทำงานได้เต็มที่ในลักษณะนี้ ในลักษณะนี้ ถูกไหมครับ เมื่อ เราเอาน้ำที่เป็นสนิมเนี่ย หรือค่าสนิมเหล็กเกินเข้าไปเนี่ย โดนใบทุเรียนเรา นี่ครับ ปากใบพืชเราก็จะเสียหายแบบนี้ อันนี้บอกตลอดเตือนประจำ แต่หลายคนก็ ก็เตือนก็ แนะนำก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก มันคงไม่เป็นอะไรเยอะ วันนี้ก็เลยเอามาให้ดูชัดๆ ชี้ให้เห็นชัดๆ ถ้าไม่โดนใบแล้วรด ได้ครับ ก็คือผมเน้นย้ำว่าอย่าให้น้ำที่มีค่าสนิมเหล็กเกินแบบเนี้ยไปโดนใบทุเรียนเรา ก็พยายามบอกตลอดว่า โดนโคลนโดนดิน ไม่เป็นอะไรครับ ไม่มีปัญหากับรากทุเรียนด้วยนะ ไม่มีปัญหากับรากทุเรียนด้วย ก็ปากใบพืชเป็นแบบนี้ซะ ปากใบพืชเป็นแบบนี้ แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ มันก็จะโตช้าลงนึกออกไหมครับ ทุกอย่างเนี่ย ความสามารถของใบเนี่ย มันก็จะหายไปเยอะมาก ไม่โดนใบ ให้โดนดิน ไม่มีปัญหา มีประโยชน์ด้วย มีประโยชน์ด้วยซ้ำ จริงๆน้ำเป็นสนิมเหล็กเนี่ย ไม่ได้มีโทษกับระบบรากทุเรียนนะครับ จะค่อนข้างเป็นประโยชน์ เป็นเขาเรียกว่าเป็นคุณมากกว่า แต่ถ้าโดนใบเมื่อไหร่ เกิดความเสียหายมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเอาให้ดูแล้วนะ วันนี้ที่ผมพยายามบอก พยายามแจ้งว่า อย่าให้โดนใบนะ ปรับหัวลงมาหน่อย กดหัวลงมานิดนึง อย่าพยายามให้น้ำเนี่ย มันไปโดนใบ นอกจากใบดำ กิ่งดำ ก้านดำ ต้นดำ ไม่ดี ลงดินอย่างเดียว นี่คือถ้าค่าสนิมเหล็กเกิน มันจะมีผลกับโครงสร้างของปากใบพืชของปากใบทุเรียนเรานะครับ วันนี้อาจจะจิบน้ำร้อนบ่อยหน่อยนะครับ โอเค อ่ะ เอามาให้ดู เอามาฝากกันนะครับ ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องของค่าน้ำ ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าใครที่มีปัญหาของค่าน้ำ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ต่อไปเนี้ยจะได้ระวังละ โอเค ถ้าน้ำฉันเป็นสนิม ฉันรู้แล้วว่า แก้ไขอย่างไร คือ วิธีแก้ไขมีใช่ไหมครับ วิธีแก้ไขก็คืออะไรเอ่ย คือ เติมอากาศลงไปในน้ำ ถ้าเราดึงน้ำออกมาจาก บาดาล อย่าเอาท่อไปปล่อยลงสระ เบาๆให้ดึงน้ำขึ้นไปสูงนิดนึงแล้วก็ทำตะแกรงรองไว้สัก สามถึงสี่ ชั้น นะครับ สามถึงสี่ ชั้น เพื่ออะไรครับให้มันสัมผัสอากาศมากที่สุดนะครับมันจะเกิดกระบวนการออกซิเดชันแล้วกลุ่มเหล็กพวกนี้มันจะตกตะกอนลงไป ก็จะไม่มีผลกระทบอ่าเขาเรียกว่าลดปริมาณ ค่าสนิมเนี่ยลงไปได้เยอะมากทีเดียวมันเห็นเราเราเวลาเราไปตามหมู่บ้านตามต่างจังหวัดเห็นไหมครับที่ในระบบประปาเนี่ยที่ก็ต้องมีกรองน้ำเป็นตะแกรงลงมานะนั่นก็คือนี่ก็คือหนึ่งปัจจัยเหมือนกันที่จะช่วยลดค่าสนิมลดค่ากลุ่มปูนต่างๆลงไปได้เยอะนะครับ ของผมก็เป็นเหมือนกันครับคิดว่าเกิดจากการฉีดพ่นสาหร่ายทางใบไม่ใช่ครับเกิดจากค่าน้ำเป็นสนิมเกินนะ นั่นคือวิธีหนึ่งที่แก้ในเรื่องของค่าน้ำที่เป็นสนิมสองก็คือเราอาจจะต้องใช้กลุ่มกลุ่มปูนเข้าไปช่วยนะครับกลุ่มพวกอย่างที่เราเห็นกันปูนขาวเอ่ยโดโลไมต์เอ่ยอะไรที่ต้องไปหว่านในสระเลยหว่านเยอะๆในสระเลยเพื่อจะลดกลุ่มพวกนี้ลงไปนะครับ อยากขอบคุณอย่างเดียวนะกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์ให้ด้วย นะครับกดหัวใจให้ด้วยโอเค
อย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากอาจารย์กริชคิงโชบุนะครับ